บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คืนนี้ฟ้าลิขิตให้สวยงาม ตระกูลต้นทองฟ้าเคลื่อนไหวและจินเมี่ยวเซินชนะการประมูลในราคา หนึ่งพันหกร้อย เหรียญอเมทิสต์ซึ่งสูงกว่าราคาก่อนหน้านี้ของปืนใหญ่เทียนหยางและยังเป็นราคาสูงสุดครั้งใหม่ ต่อจากนั้นจักรพรรดิก็เคลื่อนไหวทีละคนจากตัวอย่างจักรพรรดิองค์ก่อนๆจักรพรรดิเกือบทั้งหมดแสดงทักษะของพวกเขา และประทับทักษะอันทรงพลังทีละหน้าในหนังสือแห่งกฎของเสี่ยวซาน แต่ละหน้ามีราคาสูงในหมู่พวกนั้นราคาสูงสุดคือการเกิดใหม่ของฟีนิกซ์ของจักรพรรดิอสูรอมตะ ที่เป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่มอสูรฟีนิกซ์อมตะที่ระดับของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถเผยแพร่ความสามารถของการเกิดใหม่ของฟีนิกซ์ได้โดยตรง เขาไม่ได้เปิดการโจมตีแต่ฉีดความสามารถนี้โดยตรงไปยังหน้าหนังสือของเสี่ยวซานด้วยการรับประกันของจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้เกิดการแย่งชิงอย่างบ้าคลั่งโดยธรรมชาติ การเกิดใหม่ของฟีนิกซ์คืออะไรเทียบเท่ากับมีชีวิตที่สองใช้ได้กับระดับต่ำกว่าจักรพรรดิเท่านั้น อย่างไรก็ตามนอกจากคนเหล่านี้บนโต๊ะหลักแล้วก็ไม่มีจักรพรรดิองค์อื่นเลยในที่สุดข้อตกลงก็ถูกขายในราคา สองพันห้าร้อย เหรียญอเมทิสต์ ในท้ายที่สุดเหลือเพียงจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้น เสี่ยวซานมองดูจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในอากาศฝ่าบาทจิ้งจอกสวรรค์ได้โปรด จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ลอยขึ้นมาหาเสี่ยวซานมองเขาด้วยดวงตาลึกๆยิ้มและพูดว่ากลุ่มของข้าโจมตีไม่เก่ง ดังนั้นข้าจะฉีดโชคให้กับวันที่มีความสุขในวันนี้ขณะที่พูดมีรัศมีสีขาวจางๆในดวงตาของเขา เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของเขาด้วยเหตุผลบางอย่างเสี่ยวซานรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะ ทันใดนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเห็นจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางขนาดใหญ่ลอยอยู่ระหว่างท้องฟ้าและโลกและนอกจากจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางแล้วไม่มีอะไรอื่น จิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งผันผวนพร้อมกับการสั่นสะเทือนเล็กน้อยของโชคของสารบรรพบุรุษทั้งหมด วินาทีต่อมาลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ส่องลงมาที่หนังสือแห่งกฎอย่างเงียบๆหนังสือแห่งกฎสั่นสะเทือนเล็กน้อยและพื้นผิวก็แตกออกเป็นประกายแวววาวในทันทีและมีดวงตาคู่หนึ่งที่เปล่งแสงสีขาวประทับอยู่บนนั้นและแสงสีขาวที่นุ่มนวลก็กระเพื่อม ความมึนงงของเสี่ยวซานไม่ได้ค่อยๆฟื้นตัวจนกระทั่งช่วงเวลานี้เพียงได้ยินราชาอสูรจิ้งจอกสวรรค์พูดว่านี่คือคำอวยพรของข้ามันสามารถเพิ่มพลังแห่งโชคได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง อืมเพราะข้าไม่ใช่ความสามารถในการโจมตี ดังนั้นข้าจึงคาดว่าผลกระทบต่อมันจะแข็งแกร่งขึ้นและควรถือว่าเข้าสู่ระดับจักรพรรดิอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของจินเมี่ยวหลินสามารถทนได้อย่างเต็มที่ พรของจิ้งจอกสวรรค์ระดับจักรพรรดิเหรอ แขกด้านล่างก็ส่งเสียงเชียร์ทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาคำพูดของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้เทน้ำเย็นใส่แขก จินเหมียวหลินข้าจะไม่ประมูลหน้านี้พรโชคดีนี้มอบให้เจ้าและเจ้าเมืองเหมยเป็นของขวัญพิธีแต่งงานในวันนี้ ความรู้สึกของเสี่ยวซานกลับมาครบแล้วในเวลานี้ เขาโค้งคำนับจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์และพูดว่าเช่นนั้นก็ขอบคุณฝ่าบาท กระบวนการประมูลทั้งหมดใกล้จะถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วและการกลับมาของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุด เสี่ยวซานนับมูลค่าการประมูลมีมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญอเมทิสต์นี่เป็นตัวเลขทางดาราศาสตร์อย่างแน่นอน แม้ว่าจะแจกจ่ายไปทั้งเมืองพลเมืองทุกคนจะมีกำไรมากมายเมื่อแปลงเป็นเหรียญธาตุ ทันใดนั้นศาลบรรพบุรุษทั้งหมดก็กลายเป็นทะเลแห่งความสุขชัยโยไปและมามากจนแม้แต่โชคของศาลบรรพบุรุษก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เสี่ยวซานกลับไปที่โต๊ะหลักหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาและเชิญชวนจักรพรรดิทั้งหมด จักรพรรดิทั้งหมดก็ลุกขึ้นทีละคนและจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ยิ้มและพูดว่าวันนี้เป็นวันแห่งความยินดีอย่างยิ่งเราจะไม่รอช้ากับทัศนียภาพที่สวยงามของว่าที่จักรพรรดิทั้งสอง ข้าจะใช้ถ้วยนี้เพื่ออวยพรเจ้าอีกครั้งและข้าขอให้เจ้าทั้งสองทราบล่วงหน้าหากว่าที่จักรพรรดิสามารถขึ้นเป็นจักรพรรดิได้อย่างราบรื่น เป็นจักรพรรดิในเร็ววันมันจะเป็นการเพิ่มสายเลือดใหม่เข้าสู่สภาศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิสวรรค์เทียนอย่างยิ้มและพูดว่า ชัยโย หลังจากดื่มไวน์ในถ้วยแล้วจักรพรรดิก็แยกย้ายออกไป จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ไม่พูดอะไรมากต่อหน้าผู้ชมเขาหยุดเล็กน้อยเมื่อเขาเดินผ่านเสี่ยวซานและไม่กงจือ ยิ้มและพยักหน้าให้พวกเขามีดวงตาที่เต็มไปด้วยความหลงไหลและความรู้สึกที่แข็งแกร่ง เสี่ยวซานและเมื่อกงจือพยักหน้าเล็กน้อยให้เขาด้วยกันจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่หายใจเข้าลึกๆราวกับว่าร่างกายของเขาได้รับการฟื้นฟูด้วยความมีชีวิตชีวาและเขาก้าวออกไป จักรพรรดิจากไปแล้วแต่งานเลี้ยงยังไม่จบเสี่ยวซานพาไม่กงจือไปดื่มอีกครั้ง มีเวลาเพียงพอหรือไม่ไม่กงจือถามเขาด้วยเสียง เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าน่าจะพอ ด้วยการประมูลชั่วคราวนี้ความสนใจของคนทั้งทวีปมุ่งไปที่พวกเราและมีเวลาเพียงพอสำหรับมนุษย์ ในเวลานี้เกาะพระจันทร์เสี้ยวกำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลและจำนวนมนุษย์ในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว งานเลี้ยงถูกจัดขึ้นจนถึงเย็นก่อนที่มันจะจบลงจริงๆเสี่ยวซานและไม่กงจือส่งผู้อาวุโสทั้งหมดออกไปก่อนที่จะกลับไปที่พระราชวังทองฟ้า ในพระราชวังทองฟ้าเสี่ยวเหอกำลังรอพวกเขาอยู่แล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีเกิดอะไรขึ้นเสี่ยวซานจับมือเมื่อกงจือปิดประตูวังทองฟ้าแล้วถามเสี่ยวเหอทันที มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเสี่ยวเหอโชคดีที่สามารถทำตามแผนเดิมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มนุษย์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มารวมตัวกันในดินแดนแห่งต้นไม้ของเรา ต่อไปเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะจัดการให้ถูกต้องคาดว่าภายในหนึ่งเดือนการจัดสรรทั้งหมดจะเสร็จสิ้นและชีวิตใหม่ของมนุษย์จะเริ่มต้นในไม่ช้า เยี่ยมไปเลยไม่กงจือพูดอย่างตื่นเต้น เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าใช่แล้วนี่เป็นของขวัญแต่งงานที่ดีที่สุดสำหรับเรา เสี่ยวเหอกล่าวว่าหน้าของหนังสือที่ประมูลในวันนี้จะถูกรวบรวมโดยเร็วที่สุดและส่งคืนให้เจ้าการเตรียมการได้ทำไปแล้ว ถูกต้องเกือบทั้งหมดที่เข้าร่วมการประมูลในวันนี้เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเผ่าต้นทองฟ้าและเผ่าอสูรนกยูง โดยที่เผ่าต้นทองฟ้าจ่ายให้เผ่าพันธุ์เช่นเผ่าราชสีห์ทองคำซึ่งได้รับประโยชน์จากแมวใหญ่โดยธรรมชาติ เสี่ยวซานซื้อหน้าหนังสือทั้งหมดคืนโดยไม่แสดงร่องรอยของภูเขาหรือน้ำค้าง เมื่อเทียบกับการถ่ายโอนมนุษย์ที่ประสบความสำเร็จราคามากกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญอเมทิสต์สำคัญหรือไม่ เสี่ยวเหอพูดด้วยอารมณ์เพื่อมนุษยชาติเจ้าได้สร้างคณูปการมากมาย มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่จะมีเจ้า เอาล่ะข้าจะไม่รบกวนคืนแต่งงานในห้องเจ้าสาวของเจ้าอย่างไรก็ตามในสถานที่ของเจ้ามันดีมากจริงๆเขาถือเป็นแขกคนที่สองของพระราชวังทองฟ้า ดังนั้นเขาจึงสัมผัสกับความงามของจิตวิญญาณแห่งเทพโดยธรรมชาติ ฐานการฝึกฝนของเขาได้กว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวมาก ดังนั้นผลของการอาบในจิตวิญญาณแห่งเทพฉบับเรียบง่ายนี้จึงดีกว่าของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวมาก เห็นได้ชัดว่าร่างกายรู้สึกสบายและมีการหล่อเลี้ยงอย่างมากหลังจากเขาได้เกิดใหม่ร่างกายและจิตสำนึกของเขาค่อนข้างไม่สอดคล้องกัน ภายใต้การหล่อเลี้ยงของจิตวิญญาณแห่งเทพระดับความสอดคล้องได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญและสภาพร่างกายของเขาก็ดีขึ้นอย่างมาก ความเหนื่อยล้าของวันนี้ได้หายไป หลังจากส่งเสี่ยวเหอไปแล้วมีเพียงเสี่ยวซานและไม่กงจื่อเท่านั้นที่เหลืออยู่ในพระราชวังทองฟ้าทั้งหมด พระราชวังทองฟ้าก็เงียบสงบเช่นกัน ไม่กงจื่อก้มหัวลงเล็กน้อย แต่ในขณะนี้เธอรู้สึกกระวนกระวายใจมากกว่าตอนกลางวัน เสี่ยวซานจับมือเธอดึงเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาและกอดเธออย่างอ่อนโยน ในที่สุดข้าก็รอวันนี้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาการทำงานหนักของข้าไม่สูญเปล่าในที่สุดข้าก็ได้อยู่กับเธออย่างสมเหตุสมผล เสี่ยวเหมยรู้ไหมข้ามีความสุขมาก ไม่กงจือพูดเบาๆว่าข้าด้วย อยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเสี่ยวซานในขณะนี้เธอรู้สึกเพียงว่าหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกแห่งความสุขที่ไม่อาจบรรยายได้ ความตึงเครียดค่อยๆจางหายไปและร่างกายที่บอบบางของเธอก็ค่อยๆอุ่นขึ้นด้วยร่างกายของเขา แสงสีเงินวูบวาบและพวกเขาก็หายเข้าไปในห้องโถง คืนนี้ถึงวาระที่จะนอนไม่หลับ คืนนี้ฟ้าลิขิตให้สวยงาม